ไอประกันชั้น2บวก X จากเอเชียประกันภัยนี่มันยังไงนะป๋าอยากได้บ้าง ประกันชั้น2บวก X จากบริษัทเอเชียประกันภัยที่ถึงว่าเนี่ยบ้านป้าคนเยอะใช้รถตู้มันจะ
ไม่ต้องห่วงครับแผ่น 2 เริ่มต้นแค่ 7,900 บาท มีแบบคุ้มครองรถตู้ส่วนบุคคลด้วย
รถป้าก็ใช้มานานแล้วนะมันจะมีปัญหา
ไม่ถามอายุและสภาพรถสักคำ
เกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวลูกเห็บลมพายุภัยก่อการร้ายแบบนี้จะคุ้มครองไหม
แผ่น 2 คุ้มครองให้หมดสูงสุด 150,000 บาท เฮ้อสงสัยปีชงอยู่ดีๆยังเกิดเรื่องได้ แต่ไม่เป็นไรคุ้มครองได้แม้ไม่มีคู่กรณี เพียงแจ้งทันทีประกัน2บวก X จากบริษัทเอเชียประกันภัย จะซื้อเลยไหมครับป้า
ซื้อแล้วเดี๋ยวป้าโทรเช็คก่อนว่าที่บ้านโดนรถชนมาบ้างเนี่ยเกิดจะปีชงอีกเหมือนกันปีนี้
ประกัน2บวก X แจ้งทันที คุ้มครองแม้ชนแล้วหนีได้เลย ซื้อได้ที่เว็บไซต์ 724.co.th ค่ะ